อยากกินต้องทำกินนะคะ วันนี้ป้าก็ทำปลาแนมอะค่ะ เป็นอาหารว่างของไทยโบราณน่ะ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมก็คือหนังหมู ไปเคี่ยวจนเปื่อยนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ส่วนประกอบที่สำคัญที่ทำให้เป็นปลาแนมแท้ๆเลยก็คือส้มซ่าค่ะ ส้มซ่าเนี่ยเราใช้ทั้งเปลือกซอยบางๆ แล้วก็ใช้น้ำ ผสมกับน้ำที่จะมาคลุกกับ ปลาแนมนะคะ เนี่ยป้าก็ขับรถไปไกลไกลไปหาส้มซ่ามาจนได้ค่ะ ทีนี้น้ำที่ผสมน้ำที่คลุกปลาแนมมีอะไรบ้างนะคะ ก็มีน้ำเปล่า มีน้ำตาลปี๊บ มีน้ำส้มสายชู มีน้ำกระเทียมดอง มีน้ำส้มซ่าค่ะ น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ ผสมกันแล้วก็ ไปตั้งไฟจนเดือด ของที่จะกินกับปลาแนมอะค่ะ ก็มีหัวหอมซอย มีพริกขี้หนู ใบไม้นานาชนิดค่ะ ใบทองหลาง ใบมะยม ใบผักกาดหอมนะคะ มากินด้วยกันได้หมดอะค่ะ เราก็ใช้ ข้าวที่ทำไว้แล้วเนี่ย บดแล้วนะคะ มาคลุกกับน้ำคลุก แล้วปรุงรสให้ได้อย่างชอบอะค่ะ ใส่ผิวส้มซ่าลงไปนะคะ ใส่ข้าว มีคำถามแน่เลยค่ะว่าข้าวคั่วทำยังไงนะคะ ข้าวคั่วก็คือข้าวซึ่งคนอิสานน่ะไว้ใส่แจ่วนั่นแหละค่ะ เอามาทำได้เลยนะคะ เอามาคลุกกับน้ำที่ป้าอธิบายไว้แต่ข้างต้น เนี่ยค่ะ แล้วก็กินเหมือนกับเรากินเมี่ยงคำค่ะ อร่อยเลิศนะคะ ป้าขอบอกลองทำนะคะ แต่ถ้ายุ่งยากไปซื้อทานค่ะ ตลาดเทเวศอร่อยที่สุดในโลกค่ะ